อย่าดื้ออะไรไปซ่าๆนะ แล้วก็นี่ ตาตีด้วยนี่ นี่ อ้อยพ่อกำลังเกิด เพื่อนอ้อยกำลังเกิด อีกสองอาทิตย์ก็ได้เกิดเมื่อตะกี้ อีลักกี้ปล่อยแลนมาน้ำก้นมื่อนี่ผูกง่ายอีลักกี้ปล่อยแลนติ้วรถ สองตัวนี่ต้อง ขันปล่อยบอก เริ่มโบบอกลักโก้ก็สิแลนไปน้ำมันดึงยากไปไปพร้อมกันเอาไปคนละเที่ยวมาได้ ไปนี่บักล็อกโก้มันก็สิลงอาบน้ำเลยถ้าบังเด้อพ่อดิพาลงอาบน้ำ ไปลูกไป เจ้าแลนบักลัมโบนี่ คอยไปตาดึงมาไว้ อืมมันนั่นน้ำทักไอ้หนองนุ่น น้ำของมันเดี๋ยวล่ะ ไปไป มาไปเอาแกบให้ระหว่างในป่าไม้มาเผาทาน ไปอาบน้ำ ไปไปอาบน้ำ โอ้ย ไปต้องอาบน้ำ ไปต้องอาบน้ำให้แม่งเว้ย ต้องอาบน้ำเร็ว มึงเราโก้ต้องอาบน้ำให้แม่งมึงเร็ว ลงไปเพื่อนเพื่อนลงไปเล็กๆลงไปเล็กๆลงไปสนิทลงไป